คุณคิดว่ามันน่าโมโหหรือไม่ ถ้าต้องตีสองครั้งให้ลูกอยู่บนกรีน และอย่างน้อยต้องพัตอีกสองครั้งเพื่อให้ลูกลงหลุมข้างหน้าจากตรงนี้ มีนักกอล์ฟหลายคนประสบกับปัญหาเช่นนี้ ระยะใกล้กับหลุมประมาณ สามถึงสี่ ฟุต แต่เขาไม่สามารถพัตลูกลงหลุมได้ โดยทั่วไปแล้วกรณีนี้เกิดจากการขาดความมั่นใจในตนเอง ความจริงหลุมมีขนาดใหญ่ขนาดนี้ ดังนั้นผมกำลังจะแสดงให้ดูถึงวิธีที่จะทำให้คุณสามารถพัตลูกในระยะนี้ด้วยการพัตตามปกติได้ สิ่งที่เราได้เห็นบ่อยทีเดียวคือ นักกอล์ฟใช้ข้อมือซ้ายตีลูก เมื่อปะทะกับลูก ความเร็วลดลง และหน้าพัตเตอร์ไม่ได้หันไปตามเป้าหมายที่คุณกำหนดไว้ ผมขอแนะนำให้คุณวางตำแหน่งมือในลักษณะเช่นนี้ เรียกว่า weak slot โดยวางกริปลงบนด้านบนของฝ่ามือซ้าย ซึ่งปกติมันควรอยู่ในตำแหน่งประมาณนี้ แต่คราวนี้ขอให้คุณจับเลื่อนขึ้นไปด้านบนของฝ่ามือ บริเวณส่วนที่นุ่มด้านบนของนิ้วหัวแม่มือ ผมจะไม่สามารถมองเห็นข้อนิ้วได้เมื่อผมยกไม้ขึ้น และคุณต้องล็อกข้อมือซ้ายให้มั่นคง เพราะจะช่วยรักษาความแรงเมื่อไม้กอล์ฟตีปะทะลูก ซึ่งคุณสามารถเห็นได้ว่าไม่มีการหยุดไม้ ดังนั้นคุณต้องบังคับข้อมือซ้ายให้ดีและราบเรียบเมื่อปะทะลูก และหน้าพัตเตอร์จะมี square กับเป้าหมาย แน่นอนทีเดียวการจับ grip เช่นนี้จะช่วยให้มือซ้ายมั่นคงและเรียบ คราวนี้มาดูกัน ผมต้องการทำช็อตให้ดีเมื่อตีไปยังจุดปะทะ พยายามฟังเสียงลูกกลิ้งไปตกหลุม แต่จะไม่มอง หรือแอบมองการเคลื่อนไหวของลูกกอล์ฟเด็ดขาด ขอยืนนิ่งๆ แต่จะรู้สึกได้ถึงข้อมือซ้ายที่มั่นคง และคุณสามารถเห็นหน้าพัตเตอร์ ทิศทางการพัตจะตรง การพัตสั้น สโตรกที่แรง ล็อกข้อมือซ้าย สโตรกสั้น และยืนนิ่งๆ คุณลองพยายามทำดู ให้ข้อมือซ้ายอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ในการพัตจะไม่ก่อปัญหาให้คุณอีกต่อไป